ยอดเยี่ยม และสุดท้ายครับเขาก็สามารถคว้ารางวัล Man of the Match ไปได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ นั่นเลยทำให้โรดรี้ครับกลายเป็นผู้เล่นคนแรกครับที่สามารถคว้ารางวัล Man of the Match ได้ทั้งในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกครับและในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับนี่ครับในรอบแค่ แปด วัน แต่โรดรี้สามารถคว้า Man of the Match ไปถึง สาม ครั้งด้วยกันครับ และนี่เลยครับก็คือผลงานสุดยอดนะครับของทางโรดรี้ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ครับสามารถคว้า สี่ แชมป์ได้นะครับเริ่มตั้งแต่พรีเมียร์ลีกครับ เอฟ เอ ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับคว้าทริปเปิลแชมป์กับแมนซิตี้และบวกอีกหนึ่งแชมป์กับทีมชาติสเปนครับยูฟ่าเนชั่นลีกนอกจากนี้นะครับเขายังเป็นผู้เล่นคนแรกของโลกใบนี้ด้วยนะครับที่สามารถคว้ารางวัล เอ็ม วี พี นะครับของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและ เอ็ม วี พี ของยูฟ่าเนชั่นลีกในฤดูกาลเดียวกันได้ครับโคตรสุดยอดเลยครับณชั่วโมงนี้นะครับก็สามารถพูดได้เต็มปากนะครับว่ามิดฟิลด์ตัวรับที่ดีที่สุดในโลกณเวลานี้ณชั่วโมงนี้นะครับก็ต้องยกให้โรดรี้เลยครับเพราะผลงานเขาสุดตีน